ของ นะครับการซื้อ Invoice นะครับสมัครสมาชิก แบบใช้ ผ่านธนาคารนะกันเราจะซื้อ Invoice ผ่านธนาคารนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเบื้องต้นนะครับล็อกอินเข้าระบบมาก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เมนูเหมือนเดิมนะครับขึ้นไปที่เมนูนะครับแล้วก็ไปที่คำว่า Invoice หลังจากนั้นนะครับก็ซื้อ Invoice เหมือนขั้นตอนทั่วไปนะครับแต่วันนี้นะครับไซส์ที่เราเห็นนะ S M L XL วันนี้จะลองซื้อไซส์ S ดูนะครับถ้าซื้อผ่านธนาคารนะครับซื้อไซส์ S กดไซส์ S นะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับชำระด้วยอะไรเห็นไหมครับวันนี้เราจะจ่ายผ่าน SCB นะครับเลือกให้เป็น SCB เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนะครับหลังจากนั้นใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไป แล้วก็สุดท้ายคือใส่รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันนะครับการสั่งซื้อนะครับ ยืนยันการสั่งซื้ออีกครั้งหนึ่ง confirm นะครับบริษัทก็จะส่งมาให้เรานะครับลองดูนะครับบริษัทจะส่งตัวนี้มาให้นะครับท่านจดเลขนี้ไว้นะครับ นี่คือเลขที่เราจะต้องเอาไปชำระเงินนะครับในธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับ4676ผมก็จดไว้ทีนี้เสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับเราก็ไปสู่ขั้นตอนของธนาคารนะครับ ออกก่อนนะครับ ครับมาที่หน้าธนาคารของท่านแล้วนะครับท่านก็เข้าไปที่ธุรกรรมนะครับแล้วก็จ่ายบิลนะครับเราจะซื้อ invoice นะครับใส่รหัสผ่าน เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ครับนะครับเข้ารหัสผ่านนะครับเลือกไปนะครับเห็นไหมเลื่อนไปนะครับหน้าที่ท่านมีเงินอยู่นะครับแล้วก็เบื้องต้นเราก็ search หานะครับโค้ดของบริษัท Top Up Tourist ก่อน2882นะครับโค้ดของ ธนาคารเราผ่านธนาคาร Comcode นะครับเห็นไหม2882นะครับแล้วก็มันจะขึ้นมาให้เราชำระ นะครับกรอกเอกสารรหัสลูกค้า reference 1 reference 1คืออะไรครับคือรหัสของท่านนะครับที่เข้าล็อกอินเข้าไปเมื่อกี้นะครับ17104498ลองดูนะครับ รหัสที่2รหัสอ้างอิง reference 2คือเลขที่เมื่อกี้เขาระบุให้เรามานะครับที่หน้าแอปพลิเคชันเรานะครับผมจำจดไว้ละ4676นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาซื้อ license ไซส์ไหนครับไซส์ S นะครับเห็นไหมครับใส่จำนวนเงิน1313ไซส์ S นะครับเสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูล นะครับโปร่งใสนะครับซื้อผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่งสลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเสร็จแล้วยืนยันนะครับมาดูเช็ครายละเอียดดูนะครับว่าถูกไหมนะครับ17104498นะครับ เช็คในส่วนของหมายเลขอ้างอิง4676ถ้าไม่ถูกมันก็ทำรายการผ่านไม่ได้ใส่ตัวเลขผิดก็ผ่านไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วแคปหน้าจอเนี่ยส่งไปให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเราซื้อ license ของเพื่อนแล้ว เอาไปเป็นสลิปก็ได้นะครับ ส่งให้เขาดู บางคนก็จะถามว่ามีใบเสร็จหรือเปล่านู่นนี่นั่น ซื้อผ่านธนาคารครับให้เขาเห็นเลย นะครับ ตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับ ว่าสามารถทำธุรกรรมผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะครับ แค่นี้นะครับ สุดท้ายนะครับเราก็จะกลับไปนะครับ ไปดูในส่วนของ หน้าแรกนะครับ ในส่วนของ ไปออกไปดูว่าวันนี้ invoice เลข invoice คืออะไรนะครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาสู่แอปพลิเคชัน ITS นะครับ ทีนี้ก็มาดูเข้าไปที่เมนู มาคำว่า invoice นะครับ เราซื้อ invoice ไปแล้วเมื่อกี้ถูกไหมครับ ตอนนี้เราจะมาดูประวัติการซื้อละวันไหนที่เราซื้อไปนะครับ มันเป็นยังไงกดเข้ามาที่ประวัติการซื้อนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูเห็นไหมครับ นี่เราชำระเงินเรียบร้อยขออนุญาตนะครับ ดูข้างนี้มันจะได้ชัดนะครับ เห็นไหมเลข invoice นะครับที่เราซื้อประเภท S เห็นไหมครับ นะครับ รหัส ผ่าน invoice เนี่ยเราก็จดไว้นะครับ ซื้อเมื่อวันที่ 10 นะครับ เลขที่เมื่อกี้เลขข้างล่างเห็นไหมครับ 4676 นี่คือเลขของเราที่เราซื้อเวลาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ สถานะการสั่งซื้อสำเร็จเรียบร้อยเห็นไหมนะครับ เราสามารถเลื่อนดูครับ อันนี้คือ invoice เก่าที่ผมซื้อไว้นะครับเอาลองมาย้อนดูซินะครับ นี่คือประวัติในการซื้อผ่านธนาคารทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งสถานะมาเราให้เราหมดเลย เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม นะครับไซส์ L ไซส์ XL เนี่ยไซส์ M นะครับเห็นไหม นี่ไซส์ M เห็นไหมไซส์ M อย่างเงี้ยครับ นะครับ